ສະບາຍດີ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเอกบ้านนา Channel อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกท่านทุกคนเนาะ ก็อย่าลืมก่อนที่ทุกท่านทุกคนจะเข้าไปรับฟังรับชมคลิป ยังไงก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่บ่าวเอกทำลงในช่องนั่นเองเนาะทุกท่านทุกคนเนาะ วันนี้บ่าวเอกจะขอมานั่งพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องประเด็นที่ว่าลาวเวียดนามเป็นพี่น้องกันอย่างไรเนาะ ซึ่งความว่าเป็นพี่น้องกันแบบเนี้ยมันก็เป็นสิ่งอะไรที่มันพูดยากแล้วก็มันก็ลึกซึ้ง มันมีรายละเอียดอะไรที่แตกต่างที่เราอาจจะไม่รู้ แต่วันนี้บ่าวเอกจะมาขอพูดในฐานะที่บ่าวเอกก็เป็นคนลาว แล้วก็เป็นคนกลาง แล้วก็เรามีเป็นความคิดถึงความคิดและมุมมองของบ่าวเอกเอง <coughs> ซึ่งถ้าเรามองว่าลาวเวียดนามเป็นพี่น้องกันได้อย่างไร ซึ่งเราก็พูดถึงไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม ภาษา มันก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดก็พูดกันโดยไม่รู้เรื่อง ถ้าเราไม่ได้เรียน ถ้าเราไม่ได้ศึกษาภาษาของคนเวียดนาม อ่านไม่ออกแปลไม่เป็นอยู่ดี ถ้าเราไม่ได้ศึกษา แต่ถ้าเรามองกลับกัน ทางฝั่งประเทศไทยหรือทางพี่น้องไทยเรา ซึ่งคนลาวเราเองไม่ได้อ่าน ไม่ได้เรียน ไม่ได้ศึกษา แต่สามารถฟังภาษาไทย 99% ออก บางคนก็สามารถพูดได้ เขียนได้ โดยอัตโนมัติ โดยปริยาย โดยไม่ต้องมีคนมาสอน โดยไม่ต้องไปเรียนด้วยซ้ำไป ซึ่งก็มันแตกต่างจากกับทางพี่น้องเวียดนามเราเหมือนกัน ซึ่งยอมรับเลยว่าบ่าวเอกเองก็เหมือนกัน ซึ่งก็เป็นคนลาว แต่ฟังภาษาเวียดนามไม่ออก เขียนภาษาเวียดนามไม่ได้ สื่อสารกับคนเวียดนามไม่ได้ ถ้านอกจากว่าพี่น้องเวียดนามเขาพูดภาษาลาว หรือสนทนาเป็นภาษาอังกฤษ เรายังพอได้จะรู้เรื่อง เพราะทำไมบ่าวเอกจึงพูดนะ เพราะว่าตอนที่บ่าวเอก สมัยบ่าวเอกที่บ่าวเอกเรียนศึกษาเนาะ ในสมัยที่ยังเป็นนักศึกษา ก็มีพี่น้องเวียดนามเราก็เป็นเวียดนามก็มาบวชเรียนศึกษานำกัน ซึ่งเวลาเราคุยกัน เราไม่สามารถคุยเป็นภาษาเวียดนามกับภาษาลาวให้ฟัง มันก็ฟังไม่รู้เรื่องทั้งสองคน ทั้งสองฝ่าย ซึ่งเวลาเราคุยกันก็มีภาษาไทยเป็นภาษาในการสื่อสารกัน แล้วก็มีภาษาอังกฤษในการที่เราพูดคุยถามสารทุกข์สุกดิบกัน ซึ่งถ้าเวลาเขาคุยเป็นภาษาเวียดนาม เราก็นั่งฟังเขาไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เวลาเราไปนั่งคุยเป็นภาษาลาว แล้วให้คนเวียดนามเขาฟัง ซึ่งก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่แปลก ซึ่งทางด้านวัฒนธรรมภาษา การพูดการจา เราก็คนละภาษาคนละสำเนียง แต่เราทำไมเรายังเป็นว่า ทำไมเรายังมองกันยังว่าเป็นพี่เป็นน้อง ซึ่งในสรรพนามในการเรียกในการคุยกันเขาเรียกว่าอ้ายน้องเวียดอ้ายน้องลาว ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราไม่มอง <laughs> เป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิด แล้วก็ทำไมถึงถ้าเราถึงเป็นพี่น้องกันได้ ถ้าในเชิงภาษา วัฒนธรรม มันก็แตกต่างกันสิ้นเชิง แต่ถ้าเรามองทางด้านการปกครองรูปแบบของการบริหารประเทศ หรือระบอบการปกครองมันคล้ายกับ ใช่ครับ มันเป็นระบอบการปกครองแบบเดียวกัน คือปกครองแบบคอมมิวนิสต์ อันนี้เราก็ควรรู้กันอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามองเป็นพี่น้องแบบสายเลือดเดียวกัน อันนี้มันก็ไม่ใช่อีก ถ้าคำว่าพี่น้องแผ่นทองเดียวกันหมายถึงว่าแล้วก็เป็นพ่อแม่เดียวกัน แล้วก็ออกมาจากพ่อแม่ท้องเดียวกัน แล้วก็เป็นพี่เป็นน้อง อันนี้ก็เรียกว่าสายเลือดเดียวกัน แต่ในความเป็นพี่น้องของลาวเวียดนามเนี่ย เบก็ในความคิดของเบกนะ ก็พูดถึงอาจจะเป็นหนึ่ง มีสองประเด็นเนาะ ประเด็นที่หนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องลาวเวียดนามที่มีความผูกพันและมีความจับมือสองประเทศในการต่อสู้ สู้รบกับพวกญี่ปุ่น สหรัฐในสมัยสงคราม แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ทำให้ <coughs> ลาวเวียดนามจับมือกันแน่น สองประเทศกอดคอกันต่อสู้ นั่นก็คือต่อสู้กับพวกฝรั่งเศสในปี 1940 ในการที่สมัยนั้นฝรั่งเศสได้มีการล่าอาณานิคม ซึ่งล่าคมซึ่งได้มายึดเป็นประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศลาวกัมพูชาสามประเทศเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของพวกฝรั่งเศส ซึ่งสมัยนั้นซึ่งท่านผู้นำของเราสองประเทศว่าลาวเวียดนาม ซึ่งสมัยนั้นก็จะมีประธานโฮจิมินห์เนาะของคนพี่น้องเวียดนามเรา แล้วก็ของฝั่งลาวก็มีท่านเจ้าสุภานุวงศ์ ซึ่งท่านเจ้าสุภานุวงศ์เนี่ยท่านก็ได้เป็นกรมโยธาที่ในประวัติศาสตร์มันบอกนะว่าเป็นกรมโยธากรมทหารของคนฝรั่งเศสในประเทศเวียดนาม ซึ่งท่านโฮจิมินห์เนี่ยกับท่านเจ้าเพชรราช ซึ่งท่านเพชรราชอาจจะเป็นเจ้าของทางลาวหรือเวียดนามก็ไม่รู้ น่าจะเป็นฝั่งลาวนะ เจ้าเพชรราชเนาะ ได้พบปะแล้วก็ชวนแนะนำให้ เจ้าสุภานุวงศ์เนี่ย กลับ จากลาวกลับจากเวียดนามไปลาวเพื่อ ไปตั้งกองกำลังหรือตั้งเป็น กองกำลังในการที่จะต่อสู้ รบกับคนฝรั่งเศสเพื่อขับไล่ให้มันออกจากประเทศ ลาวไป ซึ่งมีกองกำลังหรือกองหนุนที่สำคัญนั้นก็คือพี่น้องเวียดนามเรา ซึ่งพี่น้องเวียดนามเราก็เป็น <coughs> กองกำลังที่สำคัญ ในครั้งนั้นที่ทำให้ ลาว ได้ มีกำลังในการต่อสู้กับพวกฝรั่งเศส ทำให้ลาวเราได้มีการชัยชนะและก็ปลดแอกจากการเป็นเมืองขึ้นของพวกฝรั่งเศส แล้วก็ทำให้ลาวมาปลดปล่อยเป็นประเทศลาวซึ่งก็เรียกว่า ลาวปฏิวัตินั่นเองเนาะทุกคนเนาะทำให้ ได้มี ปลดไปเป็นลาวประชาธิปไตยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวจนถึงปัจจุบัน ซึ่งลาวก็มีความ ซึ้ง ในน้ำใจ แล้วก็นับถือความเป็น น้ำใจในการที่พี่น้องเวียดนามเรา ได้เป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งได้ช่วยเหลือลาวในการสู้รบปรบมือฆ่าศัตรู ในสมัยนั้น <coughs> ทำให้ลาวเราได้มีแผ่นดินอยู่หรือไม่ได้เป็น เมืองขึ้นของ พวกฝรั่งเศสและจนถึงปัจจุบัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นความผูกพันและก็มิตรไมตรีในการจับมือกันในการต่อสู้ศัตรูในครั้งนั้น ประเด็นที่สองก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับว่าระดับผู้นำเราเองไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าสุภานุวงศ์เอง ก็น่าจะมีภรรยา หรือคู่ชีวิตก็น่าจะเป็นทาง พี่น้องเวียดนามได้ภรรยาเป็นคนเวียดนามเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผู้นำตกมาที่ท่านไกสอนพรหมวิหารเอง ท่านก็มี ภรรยาหรืออาจจะ มีคู่ชีวิตก็จะเป็นพี่น้องเวียดนามเหมือนกันซึ่งมันทำให้มีความผูกพัน เชิงดองกันเนาะซึ่งก็เรียกว่าพี่น้องในเชิงว่าคนลาวอาจจะเป็นลูกเขย คนเวียดนามอาจจะเป็นพ่อตาอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็เป็นความเป็นพี่น้องที่ <coughs> ในอดีตจนถึงปัจจุบันก็ถามว่ายังมีแบบนี้ไหมมันก็ต้องเป็นมีเรื่องปกติซึ่งการที่ลาวเวียดนามนับถือกันเป็นพี่น้อง ซึ่งไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าสายเลือด หรือภาษาและวัฒนธรรมที่มันคล้ายคลึงกันหรือมันจะเหมือนกัน ซึ่ง <coughs> ความผูกพันและก็การนับถือกันพี่น้องก็เนื่องจากว่า สองประเทศนี้ได้จับมือช่วยกัน ในสมัยสงครามภาวะสงครามว่างั้นเถอะว่าได้จับมือกันร่วมกันสองประเทศแล้วก็ต่อสู้กู้ชาติให้มีประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศลาวจนถึงปัจจุบันและทุกวันนี้ยังมีอนุสาวรีย์ยัง มีอนุสรณ์ ของคนลาวสมัยนั้น แล้วก็คนเวียดนามที่มีการต่อสู้ แล้วก็เรียกว่าอนุสรณ์เจ้าสุภานุวงศ์เนาะพิพิธภัณฑ์เจ้าสุภานุวงศ์ที่ในกรุงเวียงจันทน์มันก็มี แล้วเวลาเราไปเที่ยวเวียงจันทน์อย่างก็ได้ก็ไปสามารถเข้าไปดูหรือไปศึกษาดูว่าข้อมูลมันมีก็เรียกว่า เชิงนิติกรรมที่เขาทำให้เราดูไว้แล้วก็ ลาวเวียดนามก็ มันจะมีทุก ปี ที่ลาวเวียดนามจะจับมือกันแล้วนึกถึง การที่ได้ต่อสู้กับพวกฝรั่งเศสแล้วก็ได้มีการปลดปล่อยแอกจากการที่เป็นเมืองขึ้นนั่นเองเนาะก็ทำให้ลาวเวียดนามมีความ ผูกพัน ในด้านนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ละเอียดละอ่อน ที่เราจะมองข้ามไม่ได้ซึ่งก็ไม่แปลกที่ <coughs> ลาวเวียดนามจะใส่สรรพนามในการเรียกกันนะไอ้น้องลาวไอ้น้องเวียด อันนี้ก็เป็นความผูกพันแล้วก็เป็นความใกล้ชิดอีกอย่างหนึ่งที่มันแตกต่าง จากการที่ว่าเราเป็น พี่น้องฝั่งไทยซึ่งมันแตกต่างกัน ในเชิงวัฒนธรรมและภาษาถ้าเรามองถึงไทย แน่นอนว่าภาษาพูดการอยู่การกินเชิงวัฒนธรรมแล้วก็ความผูกพันถ้าความผูกพันกับถ้า เชิงตะเข็บชายแดนลาวไทยเนี่ยจะมีความผูกพันสนิทสนมใกล้ชิดกันอย่างแน่นอนอันนี้เรา อันนี้ เรารู้กันอย่างดีถ้าเป็นเชิงตะเข็บชายแดนที่มันติดลาวเวียดนามมันก็มีความผูกพันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะ มองว่าไทยเป็นแค่เพื่อนบ้าน กับลาวเราก็มองได้เราจะเป็นว่า บางคนก็ว่าเป็นพี่น้องกันก็แล้วแต่ก็พูดกันได้หมดเพราะว่าไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกถ้าลาวมองว่าลาวเวียดนามเป็นพี่น้องกันก็ได้หรือเป็นแค่เพื่อนบ้านกันก็ได้ ซึ่งมันเป็นมุมมองและเป็นความคิดทัศนคติของแต่ละท่านแต่ละคนอันนี้เราก็ไม่สามารถไปห้ามความคิดความเห็นของท่านแต่ละท่านแต่ละคนได้เนาะ อันนี้ก็ เป็นเชิงประเด็นแล้วก็เป็นความคิดแล้วก็ทัศนะของความมุมมองของหมอเอกเนาะที่มาพูดถึงว่า ลาวเวียดนามเป็นพี่น้องปรองดองกันได้ยังไงก็บ่าวเอกก็ได้พูดให้ทุกท่านทุกคนได้ฟังเนาะก็ถ้าคำว่าเป็นพี่น้องก็ไม่ได้เชิงในด้านภาษาวัฒนธรรมหรือ เชื้อสายเชื้อชาตินั่นก็หมายถึงว่า มันเป็นพี่น้องในเชิงที่จับมือต่อสู้กู้ชาติช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสมัยสงครามแล้วก็อย่างหนึ่งก็ระยะส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นทางผู้นำลาวเราสมัยปัจจุบันนี้ถึงอดีตก็ ยังมี เป็นลูกเขยทางฝั่งพี่น้องเวียดนามเราเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ มันเป็น ความคิดเห็นแล้วก็เป็นมุมมองของบ่าวเอกถ้าสิ่งใดที่บ่าวเอกได้พูดไปหรือมันผิด ประการใด บ่าวเอกต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านทุกภาคส่วน เนาะ บ่าวเอกจะขอน้อมรับไว้ทุกประการ ซึ่งวันนี้บ่าวเอกก็พูดก็ประมาณนี้ บ่าวเอกจะขอจบคลิปเนาะ ก่อนที่จะจบคลิปยังไงก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับบ่าวเอกด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่บ่าวเอกทำลงในช่องนั่นเองเนาะ ทุกท่านทุกคนเนาะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีเด้อ